สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูขบวนพาเหรดของกลุ่ม lgbtq นะคะ ก็คือเดือนมิถุนายนเนี่ย เขาจะถือว่าเป็น Pride Month ใช่ไหมคะ กลุ่ม Pride Bangkok เนี่ยเขาก็เลยจัดงานนี้ขึ้น ขบวนพาเหรดเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หอศิลป์ตรงข้ามมาบุญครองนะคะ ไปจนถึง Central World เลย แล้วเราก็มีเพื่อนที่เป็น lgbtq มาร่วมงานในวันนี้ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเพื่อนเรากันนะคะ แล้วก็ไปดูขบวนพาเหรดกัน สวัสดีค่ะ
สวัส
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อโอเปิลคร
วันนี้มาร่วมงาน
ับ
Pride ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมก็
วันนี้เป็นปีแรกที่มาร่วมงานครับปีแรก
ค่ะ อยากอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในแบบ ในในสำหรับแบบกลุ่ม lgbtq บ้างค่ะ
ก็อยากให้แบบว่าเนี่ยเลย
สมรสเท่าเทียมอยากให้เหมือนแบบแต่งงานเพศไหนก็แต่งงานกันได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเค
สมรสเท่าเทียมแต่งงานได้ใช่ใช่เหมือนคู่หญิงชายหญิง ใช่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 ครับแค่นี้แหละที่ต้องการ
อืมอืมอืมแล้วถามเรื่องส่วนตัวได้ไหม
อืม โอเคได้
ถามว่าแบบเออเราแบบ เรารู้เรารู้ว่าเหมือนแบบเราไม่ชอบผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมเหรอผมว่าตั้งตั้งตั้งแต่เด็กเลยนะ
อืม ตั้งแต่เด็กๆเลยคือแบบไม่เคยรู้สึกว่าชอบผู้หญิงอะไรอย่างงี้
ใช่ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ ไม่ไม่มีไม่มีใช่
อ๋อ
อืม
โอเคแล้วเคยอยากจะแบบ เปลี่ยน แบบว่าเป็นผู้หญิงไว้ผมยาวหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ก็คืออย่างนี้แต่ว่าเราก็แค่ว่าเราชอบอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่อย่างนี้อย่างที่สุดแล้วใช่ ใช่ใช่ครับ
โอเคได้ได้โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค ครับ
อืม
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับเอฟนะครับ
น้องเอฟน้องเอฟวันนี้มาร่วมงานใช่
งาน Bangkok Pride ครับ
ค่ะอยากเห็นแบบอยากเห็นอะไรที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับกลุ่ม lgbtq ค่ะ
ที่จริงเราอยากให้แบบว่าสมรสสมรสเท่าเทียมก็ก็อันดับแรกอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
อยากให้แบบพวก คือในงานนี้มันมากันหลายคนแล้วแบบมาจากหลายแบบหลายภาคส่วนใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติเป็นบริษัทเนี่ยก็อยากจะให้เห็นความสำคัญของ
ค่ะ อือหือ
lgbt ใช่ไหมเรื่องกับแบบสวัสดิการเท่าเทียมระหว่างแบบชายหญิงหญิงหญิงชายชายอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อืมโอเคถามแบบอะไรส่วนตัวส่วนตัวได้ไหม
ได้ได้
เราแบบเราเคยชอบผู้หญิงไหมตั้งแต่เด็กๆไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย ไม่เคย
ก็คือตอนเด็กๆก็เหมือนแบบชอบผู้ชาย
ใช่
เราเรารู้ตัวว่าเราแบบ ไม่ชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยชอบผู้ชายอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะ
เอาดีคือตั้งแต่แบบอนุบาลตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่แต่ก็ไม่ก็ไม่มันก็มีตอนแบบมห้ามมสามมั้งไม่ใช่ดิป
อืม
ปสามปสี่แบบมี
ปสามปสี่
มีผู้หญิงมาจีบอย่างเงี้ยเราก็แบบก็คุยอยู่แป๊บหนึ่งอะแต่แบบแบบก็เหมือนเด็กๆอะเนาะก็แบบไม่ได้มีอะไร
เออ อ๋อ
ใช่แล้วก็แบบไม่ได้ชอบผู้หญิง
อืมอืมแล้วที่บ้านแบบรู้ไหมคะ ว่าเราแบบ
รู้แต่ว่าเพิ่งมารับได้ตอนที่แบบโตแล้วตอนทำงานแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยรับไม่ได้เพิ่งมารับได้ตอนแบบสามสี่ปีที่แล้วเอง
อ๋อ ไม่ได้ อ๋อเวลาเขารับไม่ได้เราก็ต้องเหมือนแบบแอบแอบนิ่งๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
เราก็ต้องเงียบใช่ก็นิ่งๆเงียบ
อ๋อ
เหมือนเวลามีแฟนแบบไปบ้านผู้ชายอย่างเงี้ยก็ต้องโกหกว่าไปทำรายงานใช่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างงี้อ๋อโอเคได้ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
บางช่วงต้องปิดเสียงนะคะ เนื่องจากเขาเปิดเพลงแล้วมันติดลิขสิทธิ์ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นตั้งขบวนนะคะ เขากำลังจะเริ่มเดินกันแล้วค่ะ สนใจเป็นแขกรับเชิญไหมจ๊ะ
ยัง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 เตรียมตัวรับมือความดังไม่ได้
ตอนนี้ขบวนอยู่ตรงหน้าสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์ แล้วก็สยามพารากอน ตรงนี้เนี่ยเขาจะปิดถนนนะคะ ก็จะเดินง่ายหน่อย เมื่อกี้ตรงหน้าหอศิลป์เนี่ยเขาไม่ได้ปิดถนนนะคะ ก็จะวุ่นวายนิดนึง มีชาว lgbtq ที่มาจากต่างประเทศมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ เราเดินเดินอยู่เนี่ยเราเจอหลายคนเลย คนเยอะมากๆตลอดทางเลยนะคะ
เดินได้เลยนะครับ ตอนนี้ขบวนข้างหลังกำลังมาแล้ว ขบวนข้างหลังกันมาแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับรบกวนเดินได้เลยนะครับ ข้างหน้านะครับ สามารถเดินได้เลยนะครับ เราจะแวะทักทายกันแค่พอหอมปากหอมคอนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นข้างหลังเนี่ยจะไม่ถึงแน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะสองทุ่มไม่น่าถึงแน่นอน
ใช่นะครับผม ดังนั้นนะครับก็แค่โบกธงทักทายพอหอมปากหอมคอนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันที่เซ็นทรัลเวิลด์
จะได้เสร็จเร็ว
พอถึงตรงหน้าวัดปทุมก็จะงดใช้เสียงนะคะ ทุกคนก็จะเดินเฉยๆกันค่ะ
Berber. Kalau tadi lu bandingin antara Cendol nih, ya Cendol sama yang mewahan dekorasi.
In the back or in the front? Do we want it? Do you want it? Do you want it?
ถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วค่ะ
Of the main activities you can go in front of the central road. There's a very big stage right there, bigger than this hall, bigger than my voice. Yeah, a little bit bigger than, huh? Okay, this is a show, everybody. Happy Pride, you all. You wanna play with the ball? Play with the ball. Hello. Happy Pride, Happy Pride ค่ะ Come on, you guys. อ่านะคะนี่คือ Bangkok Rainbow นะคะ Bangkok Rainbow everybody Gay World Thailand everybody. Thanks for coming. Yeah. Today we walk with pride. Yeah, right there is uh, advocating.
วันนี้ไปกันนะคะ เจอกันใหม่งานหน้านะคะ